Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ICST I can speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีให้กับคนไทยนะคะ วันนี้นะคะซีมาพร้อมกับประโยคง่ายๆนะคะ ที่จะถามว่าคุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไรภาษาตุรกีนะคะ จริงๆแล้วเราถามได้หลายหลายแบบนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ลองประโยคที่แบบว่าสุภาพนะคะ formal language ก่อนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เราสามารถถามแบบนี้ได้เลยนะคะ Sizin adınız ne? Sizin adınız ne? คราวนี้นะคะ ลองมาถามเป็นธรรมชาตินะคะ Sizin adınız ne? Sizin adınız ne? Sizin adınız ne? แปลว่า คุณชื่ออะไรนะคะ เป็นภาษาไทย ออกเสียงรอบนึงนะคะ ภาษาไทย คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร What's your name? What's your name? What's your name? หรือถ้าเราไม่อยากถามคำว่า sizin adınız ne เราตัดคำว่า sizin ได้เหมือนกันนะคะ Adınız ne? Adınız ne? Adınız ne? แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าแบบ sizin adınız ne รู้สึกว่ามันยาวจังเลย ก็ตัดคำว่า sizin ออก พูดแต่คำว่า adınız ne นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นประโยคที่สุภาพนะคะ formal ใช้กับคนที่อายุสูงกว่าเราหรือว่าคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ คราวนี้นะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากจะใช้คำที่มันเป็นทางการมากเกินไปนะคะ เจอคนที่เราคิดว่าอายุน่าจะประมาณเท่าๆกับเรานะคะ เราก็สามารถที่จะถามเขาไปว่า Senin adın ne? Senin adın ne? Senin adın ne? คราวนี้ลองพูดออกเสียงเป็นธรรมชาตินะคะ Senin adın ne? Senin adın ne? Senin adın ne? แปลว่า เธอชื่ออะไร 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 What's your name? What's your name? นะคะ หรือนะคะ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำไม่ค่อยได้อะคำว่า senin adın ne รู้สึกว่าเฮ้ยมันยาวเกินไปนะคะ ก็ลองตัดคำว่า senin ได้นะคะ adın ne? Adın ne? ก็แปลว่าเธอชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวจิมบอกอีกทีนึงนะคะ ถ้าเราแปลตามตัวนะ มันจะแปลว่าชื่อของเธอคืออะไรอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าบริบทถ้าแปลตามเป็นภาษาไทยเวลาเราพูดจริงๆ เราจะถามว่าคุณชื่ออะไรคะ เธอชื่ออะไรอะไรประมาณนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาซิมแปลนะคะซิมอาจจะไม่ได้แปลตามตัวนะคะซิมแปลตามบริบทของภาษานะคะ ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วถ้ามีอะไรดีๆ อยากจะแชร์เนี่ยนะคะซิมก็จะมาอัดวิดีโอให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับซิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Hoşça kalın ค่ะทุกคน Güle güle.